ดี ช่วงเย็นที่ผ่านมาครับอริสมันพงษ์เรืองรองขึ้นเวทีปราศัยระบุว่าขอให้คนเสื้อแดงทุกคนทั่วประเทศ ช่วยกันตามล่าตัวนายอภิสิทธิ์และนายสุเทพ เพราะสองคนนี้มีความผิดฐานสั่งการทำร้ายประชาชน ใครจับได้นำตัวมาขึ้นรางวัล ได้ค่าหัวคนละ สิบ ล้านบาท เราจะเดินหน้าไล่ล่าทั้งสองให้ได้ อริสมันบอกด้วยว่าพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชารองผบทบตอนนี้ก็ไม่มีความเหมาะสมที่จะก้าวขึ้นเป็นผบทบแล้ว เพราะมีความคิดทำร้ายประชาชนจากเหตุการณ์เมื่อวันที่ สิบ เมษายน หนำซ้ำยังมีความคิดที่จะล้างแค้นเสื้อแดงเพราะไม่พอใจที่ทหารที่เป็นลูกน้องของตัวเองถูกทำร้าย แบบนี้ปล่อยให้เป็นผบทบได้อย่างไร ไม่มีคุณสมบัติที่เหมาะสม แต่ถ้าพลเอกประยุทธ์นั้นจะกลับใจมาอยู่ข้างประชาชนเราก็พร้อมจะให้อภัยครับ
อ่า คุณกิติชัยถามว่าต้องใช้คำว่าอะไรดี เมื่อกี้จตุพรใช้ขู่อริสมันดิฉันไม่ต้องคิดเลย เพราะว่าเขาคิดให้แล้ว เมื่อกี้หน้าหน้าจอทีวีเลยอริสมันโชว์เถื่อน <laughs> ก็เรียกว่าเถื่อนจริงๆนะ
คงเส้นคงวาเนาะ ที่อาเซียนเป็นยังไงที่สภาเป็นยังไง วันนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้น
โอ้โหภาพนี่แบบ คือดิฉันยังจำภาพอริสมันใจไม่ดานพอใจไม่ดานพอเลยนะ เดี๋ยวนี้แบบโอ้โห
ที่กี้เปลี่ยนไป
เปลี่ยนไปจริงๆ